สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวต้มหมูสับกันครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำซุปกันไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นกระดูกเล้งหมูครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็ นำมาเตรียมทำน้ำซุปกันเลยครับ ใส่ลงไปในหม้อที่เราจะต้มน้ำซุปได้เลยนะ เราก็ตามด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีครับ พริกไทยนี่ก็บุบๆให้พอแตกนะครับ กระเทียมรากผักชีก็เหมือนกันครับ บุบให้พอแตกนะ จะได้ออกกลิ่นหอมครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ ใส่ลงไปให้ท่วมได้เลยครับ เปิดเตาได้เลยนะ อันนี้เราจะต้มน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุปตัวนี้ครับ ตั้งแต่ตอนที่น้ำเย็นเลยนะครับ จะเป็นเทคนิคนะทำให้เราต้มน้ำซุปได้ใสครับ ตอนช่วงแรกนะครับ ให้เราต้มด้วยไฟแรงก่อนได้เลยนะครับ รอจนกระทั่งน้ำร้อนกลับขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติเลยครับสำหรับน้ำสต๊อกตัวนี้ครับ ถ้าเกิดใครต้องการนำไปใช้เป็นเมนูอื่น เราจะไม่ปรุงรสชาติก็ได้นะครับ แต่ก็ทำข้าวต้มเลยจะปรุงรสไปเลยก็ได้ครับ ก็เกลือครับ รสชาตินี่เราก็ปรุงแค่คร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาวครับ เราใช้ความเค็มหลักๆมาจากเกลือนะครับ ส่วนซีอิ๊วขาวนี่จะมาเพิ่มสีสันให้กับน้ำซุปของเราครับ แล้วก็น้ำตาลกรวดครับใส่ไปเลย เสร็จแล้วก็ให้เราต้มด้วยไฟแรงก่อนเลยนะครับ ตอนแรกเราใช้ไฟแรงก่อนได้เลยนะ รอจนกระทั่งน้ำร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมาก่อนนะ นี่ครับ พอน้ำซุปเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาครับ ให้เราลดไฟลงนะ ใช้เป็นไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนก็พอครับ เสร็จแล้วสังเกตครับจะมีพวกคราบไขมันครับ เลือดต่างๆลอยขึ้นมาก็ให้เราช้อนออกนะครับ ทยอยตัดออกได้เลยนะ เสร็จแล้วครับ ให้เราต้มน้ำซุปด้วยไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนนะครับไปเรื่อยๆเลยครับ จะปิดฝาหรือเปิดฝาก็ได้นะครับ แต่ก็ปิดฝาแนะนำว่าให้ใช้ไฟอ่อนๆเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำซุปจะขุ่นนะครับ ระยะเวลาการต้มน้ำซุปนี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการเลยครับ แนะนำว่าให้ต้มอย่างน้อยๆสักชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงขึ้นไปครับ เราจะได้น้ำซุปที่หอมกลมกล่อมครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาที่มากกว่านั้นครับ สามารถต้มได้นานกว่านั้นเลยนะครับ ยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยครับน้ำซุปสูตรนี้ นี่เดี๋ยวผมต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำซุปมาได้ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆครับ นี่เลยน้ำซุปก็จะใช้ได้แล้วครับ สังเกตดูครับ น้ำซุปจะสีเหลืองทองสวยแล้วก็ใสดีมากครับ อันนี้ให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนเลยนะครับ น้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมครับ ได้กลิ่นของน้ำต้มกระดูกดีมาก อันนี้ใช้ได้แล้วครับ ให้เราปิดเตาแล้วก็ยกลงก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาต้มข้าวต้มกันต่อเลยครับ ก็น้ำซุปที่เราต้มไปเมื่อสักครู่ครับ นี่ผมจะนำมากรองใส่อีกหม้อครับ เทกรองไปได้เลยครับ เวลาที่เราต้มน้ำซุปครับ ถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเกินไปเราสามารถเติมเพิ่มได้นะครับ ปริมาณน้ำเยอะเราสามารถใส่ได้ตามความต้องการเลยครับ ส่วนกระดูกเล้งที่เราต้มไว้ครับ เราสามารถนำไปทำเป็นเล้งต้มแซ่บหรือว่าทานเล่นๆเลยก็ได้นะครับ เปิดเตาอีกครั้งครับ ถ้าเกิดปริมาณน้ำน้อยเกินไปเราสามารถเติมน้ำเปล่าเพิ่มได้นะครับ เวลาต้มข้าวต้มเราก็ต้องใช้ปริมาณน้ำที่มากหน่อยนะครับ ให้น้ำมากกว่าข้าวหน่อยนะ นี่เราก็ รอให้น้ำเดือดดีก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมีข้าวสวยหอมมะลิครับ อันนี้ผมซาวน้ำเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำรอเตรียมไว้ครับ เดี๋ยวรอน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนครับ นี่ครับพอน้ำกลับมาเดือดจัดได้ที่ครับก็ใช้ได้แล้วให้เราใส่ข้าวสารที่เราซาวน้ำเรียบร้อยแล้วลงมาได้เลยครับ อันนี้เราต้องใส่ตอนที่น้ำเดือดจัดนะครับเป็นเทคนิคเลยจะทำให้ข้าวต้มเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ คนสักหน่อยครับกันไม่ให้ติดก้นหม้อเสร็จแล้วผมจะมีเป็นเห็ดหอมสดครับ ก็ใส่ตามลงไปได้เลยครับ ใส่เป็นเห็ดหอมสดหรือว่าจะเป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำก็ได้นะครับอันนี้ตามความต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วพอใส่ข้าวลงไปแล้วต้องคอยหมั่นคนด้วยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าวจะติดก้นหม้อไหม้ได้ครับ คนสักหน่อยครับ แล้วก็ปล่อยไว้สักครู่ได้ครับคอยหมั่นคนเป็นระยะระยะก็พอครับ กันไม่ให้ติดก้นหม้อนะ เวลาต้มก็ให้เราต้มด้วยไฟกลางค่อนไปแรงนะครับให้น้ำเดือดอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ปริมาณข้าวที่เราใส่ลงไปครับเราต้องกะว่าเดี๋ยวพอเราต้มข้าวจนสุกบานขึ้นมาแล้วจะพอดีกับน้ำนะครับ อย่าใส่ข้าวเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าข้าวต้มเราใช้ข้าวนิดเดียวเราก็จะสามารถต้มข้าวต้มได้เป็นหม้อเลยครับใส่ข้าวเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะอืดแล้วดูไม่น่าทานครับ สังเกตดูผมใส่ข้าวไปแค่บางๆครับ เดี๋ยวพอต้มเสร็จก็เต็มหม้อพอดีครับคอยคนเล็กน้อยครับการไม่ให้ติดก้นหม้อนะเดี๋ยวมันจะไหม้ได้ครับ พอเดือดดีแล้วก็ลดไฟลงครับเป็นไฟกลางๆพอครับให้น้ำเดือดตลอดก็พอ การที่เราใส่ข้าวลงไปตอนที่น้ำเดือดจัดๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคครับทำให้เวลาที่เราต้มข้าวต้มแล้วข้าวจะไม่ติดกับก้นหม้อได้ง่ายครับถ้าเกิดเราใส่ข้าวลงไปตั้งแต่ตอนแรกเลยที่น้ำไม่เดือดข้าวมันจะเกาะก้นหม้อได้ง่ายครับทำให้ติดก้นหม้อไหม้ได้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวระหว่างที่เรารอให้ข้าวสุกครับเราก็ไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันต่อได้เลยนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวครับวันนี้ผมจะมีเป็นกระเทียมครับอันนี้โขลกหรือจะสับเอาก็ได้นะครับ ใส่ลงไปในกระทะก่อนเลยครับ แล้วก็น้ำมันพืชพอประมาณครับเปิดเตาได้เลยนะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ เราเจียวกระเทียมตั้งแต่ตอนที่น้ำมันเย็นๆอยู่นะครับจะเป็นเคล็ดลับเลยนะครับทำให้เราได้กระเทียมเจียวที่เหลืองกรอบนานครับ เติมเกลือลงไปก็จะเป็นส่วนหนึ่งช่วยให้กระเทียมกรอบได้นานยิ่งขึ้นด้วยครับ เจียวกระเทียมให้ได้ความเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับ เนี่ยครับพอเราเจียวกระเทียมเริ่มออกสีเหลืองหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาเลยนะ แล้วก็นำกระเทียมมาสะเด็ดน้ำมันเลยครับ เราไม่ต้องรอให้กระเทียมเหลืองแบบที่เราต้องการนะครับไม่งั้นเดี๋ยว พอปล่อยไว้สักครู่ครับกระเทียมจะเหลืองต่อครับจะทำให้สีเข้มเกินแล้วก็ขมไม่อร่อยนะครับ สะเด็ดน้ำมันได้เลยเดี๋ยวความร้อนสะสมก็จะทำให้กระเทียมเขาเหลืองต่อเองครับ นี่เราก็จะได้กระเทียมเหลืองๆกรอบๆนะครับพักไว้ก่อนนะ แล้วก็ใช้กระทะใบเดิมได้เลยครับใช้น้ำมันเล็กน้อยพอนะแค่พอติดกระทะก็พอครับ เปิดเตาอีกครั้งหนึ่งครับ ตามด้วยสามเกลอครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีครับ นำลงมาผัดให้หอมก่อนเลยนะ เนี่ยครับพอสามเกลอหอมดีแล้วก็หมูสับหรือหมูบดครับใส่ลงไปได้เลย ผัดคลุกเคล้ากับสามเกลอให้เข้ากันดีเลยครับ แล้วก็น้ำซุปที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่ครับหยอดไปได้เลยนะ นี่ให้เราผัดรวนหมูให้สุกดีเลยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะ หอมกลิ่นสามเกลอดีมากครับ บี้บี้ยียีหมูให้กระจายตัวด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติเลยครับ น้ำปลาครับนี่เราปรุงให้แค่พอมีรสชาติพอนะครับ เพราะในส่วนของข้าวต้มเราก็จะปรุงรสชาติไว้อยู่แล้วด้วย ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ พอหมูสุกดีครับก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ โอเคเลยอร่อยมากหอมด้วยครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยครับ นี้เราก็จะได้เป็นหมูสับข้าวต้มเรียบร้อยแล้วครับหมูสับส่วนนี้ครับเราจะใส่ลงไปในข้าวต้มเลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะแยกไว้ก็ได้นะเนี่ยแล้วแต่ความชอบครับอย่างผมจะชอบแยกเอาไว้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไว้ต่างหากครับพักรอไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ต้มข้าวต้มมาได้ประมาณ20นาทีแล้วครับนี่เลยข้าวต้มเราก็จะสุกบานแบบที่ผมต้องการแล้วครับ กลิ่นหอมดีมากครับหน้าตาก็ดูน่าทานแล้วนี่เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใส่ข้าวลงไปแล้วรสชาติจะ drop ลงแล้วก็จะได้ความหวานจากข้าวเพิ่มขึ้นมาครับชิมดูนะ โอเคเลยครับอร่อยกลมกล่อมแล้วใช้ได้ละนี่เลยเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครต้องการใส่หมูลงไปในหม้อเลยก็ได้นะครับหมูที่เราผัดรวนมาสักครู่ครับสามารถใส่ลงไปได้เลยนะแล้วก็ผักหอมต่างๆครับแต่สำหรับผมจะทำแบบแยกครับเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟแยกเป็นชามๆนะครับปิดเตาได้เลย เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวต้มหมูสับของเราครับ นี่เลย ข้าวต้มหมูสับร้อนๆครับหอมๆเลย ข้าวต้มก็จะ สุกนุ่มแบบที่เราต้องการเลยครับ แล้วก็หมูสับที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ครับ เพิ่มความหอมอร่อยด้วยกระเทียมเจียวครับ เหลืองกรอบมาก ตั้งฉ่ายครับ ก็ผักหอมทั้งหลายครับ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนี่เราใส่ได้ตามความต้องการเลยครับ โรยพริกไทยป่นเล็กน้อยครับเพิ่มความหอมอร่อยแล้วก็ พริกน้ำส้มครับ นี่ตามความชอบเลยครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวต้มหมูครับ หอมมากน่าทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยครับ สิ ข้าวต้มหมูสับแบบ ร้อนๆน่าทานมาก นี่เลยครับ ชิมดูนะ ข้าวต้มหอมอร่อยมากครับข้าวก็นุ่มกำลังดีเลยนะ รสชาติลงตัวเลยครับ นี่เลย ค่อยคำครับ สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็อร่อย หรือจะทำขายประกอบอาชีพก็ใช้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ